BAADOOBALL Top 10 ขอเสนอ 10 อันดับรอยสักสุดเท่สุดเท่บนเรือนร่างของนักฟุตบอล อันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 10 ไม่ใช่ใครอื่นใครไกลเดวิดเบคแฮมเทพบุตรลูกหนังของเรานั่นเอง โอ้โหอย่าว่าแต่รอยสักเลยครับ แค่หน้าตาของเขาก็ทำให้สาวๆทั่วโลกหลงใหลแล้ว โอ้โหนี่สักขนาดนี้จะเท่ไปไหนละพ่อ โอ้โหหล่อมากครับหล่อมากเดวิดเบคแฮมอันดับที่ 9 ก็คือลาอูเมเลเลสของโปรตุเกส นี่ก็รอยสักค่อนข้างเท่นี่ต้นขาด้านของเขานี่มีรอยสักเป็นผู้หญิง2คนด้วย อาจจะเป็นเมียคนที่1คนที่2 <laughs> ไอ้นี่เจ้าชู้เมียเยอะไม่เกี่ยวยุ่งอะไรกับเขาล่ะโอ้รอยสักหน้าอกสวยมากครับเป็นลูกเหมือนหัวกะโหลกเนาะอันดับที่8ครับเมมฟิสเดอร์ปายตอนนี้ปีกผู้ย้ายไปอยู่ลียงแล้ว นี่รอยสักสนั่น ท่อนขาด้านล่างเนาะโอ้ยสวยงามมากครับสวยงามมาก อันดับที่7ครับ อันดับที่7ก็คือเกเกอรี่วานเดวิลแบ็กของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเอง นี่ก็สักค่อนข้างสวยมากอ้าวแล้วทำไมหน้าอกด้านล่างไม่สัก ตรงท้องด้านล่างอ๋อจะโชว์ซิกแพคโอ้ยมึงกะแอคหล่อว่างั้น อันดับที่6ไนเจลเดยองมิดฟิลด์ขาโหดทีมชาติเนเธอร์แลนด์เช่นเดียวกันครับ โอ้ยนี่ก็ โหดมากหน้าตาก็โหดอยู่แล้วลีลาการเล่นก็โหดแถมรอยสักก็โหดเข้าไปกันอีกนี่มีสักเป็นข้อความยาวๆเลยแต่เขียนว่าอะไรไม่รู้นะผมอ่านไม่ออก <laughs> อันดับที่5ครับ อันดับที่5พระเจ้านั่นเองสลาตันอิบราฮิโมวิชครับ เขียนอะไรเปิดไปหมดเลยเนี่ยทำอย่างกับมึงถอดเสื้อแล้วก็ไปให้ศิลปินดาราลูกหนังเซ็นให้เต็มไปหมดเลยนี่โอ้มีปลาคาร์ฟกับขนนกด้วยไม่น่าเข้ากันได้เนาะ อันดับที่4ครับ อันดับที่4ก็คือเจอร์แมนโจนมิดฟิลด์ทีมชาติสหรัฐอเมริกานั่นเองเป็นคนผิวสีที่สักค่อนข้างเท่มากๆเลยทีเดียว สวยงามครับสวยงามฮะถือว่าเป็นรอยสักที่เท่ไม่น่าเล่นฟุตบอลนะหน้าตาถอดเสื้อแบบนี้น่าไปเป็นศิลปินแรป อันดับที่3ครับ ทีโฮทิมฮาวเวิร์ดนั่นเองผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันแหน่หน้าอกข้างซ้ายมีรูปเด็กทั้งสองคนคาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวลูกชายของเขานะครับ โอ้โหเท่มากซิกแพคด้วยโอ้รูปนี้เท่มากครับ อย่างกับนักโทษในคุกแน่ <laughs> อันดับที่2ครับ แดเนียลแอคเกอร์นั่นเอง ใส่สีสันก็ไปที่แขนทั้งสองข้างด้วยก็เท่น่าดูเลยด้านหลังมีรอยเป็นรูปผู้เฒ่าเต่ากระดากอนบอลไม่ใช่สิโอ้โหรอยสักเขาเท่มากครับโอ้นี่เท่มาก สวยมากสวยมากครับยอมรับจริงๆแดเนียลแอคเกอร์ ส่วนอันดับที่1นั้น ชิบิลซิเซ่ครับโอ้โหนี่ก็น่าจะทั้งตัวอยู่แล้วเป็นคนที่ชื่นชอบรอยสักมาก สักได้สวยงามมากครับ ลูกนี้ ทั้งหุ่นของเขาทั้งซิกแพคของเขาแล้วก็รอยสักของเขานี่ค่อนข้างที่จะเป็นนายแบบได้เลยนะครับเนี่ย เท่มาก ยอมรับเลยครับเจบิวซิเซ่รอยสักเขาเท่มากอ่ะและนี่ก็คือ top 10 รอยสักสุดเท่บนเรือนร่างของนักฟุตบอลนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับBAADOOBALLครับสวัสดีครับ